ครับก็สวัสดีครับ สมาชิกอ่า YouTube Channel แล้วก็สมาชิกผู้ติดตามเพจ YouTube นะครับ ก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Fish Home ค่อยนะครับ ปลาบ้านฉัน ปลาบ้านข่อยครับ ปลาบ้านข่อยนั่นแหละ อ่า <coughs> เสียงไม่ค่อยมีเหมือนเดิม ก็ยังไม่หายจากหวัดดีสักเท่าไหร่ ก็ล้างบ่อเรียบร้อย แต่ไม่ได้ล้างแบบประเภทที่เอาขาวจั๊วะนะครับ เพราะว่า อ่า บางครั้งไม่จำเป็นจะต้องขัดข้างบ่อหรือตะไคร่ที่ติดก้นบ่อออกซะทั้งหมดเสมอไปนะครับ ก็ขอเพียงแค่น้ำใสแล้วก็สะอาดนะ ก็ทำไมหลายคนอาจจะเอ้ยทำไมสงสัยทำไมผมปล่อยปลาลงไปทั้งๆที่น้ำอยู่ก้นบ่อ ด้วยส่วนหนึ่งผมนำน้ำที่เปิดใส่บ่อสักพักแล้วไปไปเติมกะกะละมังกะละมังข้างนู้นนะฮะกะละมังที่นำปลาออกมาพักช่วงที่ล้างบ่อก็จะเป็นกะละมังตัวนี้ ก็เอาน้ำมาผสม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าให้ปลาคุ้นน้ำเนาะ เพื่อไม่ให้ไม่ให้อุณหภูมิของน้ำมันแตกต่างจนเกินไปจนทำให้ปลาเกิดอาการน็อกน้ำนะฮะ ก็ดูดูจากถ่ายจากถ่ายในบ่อก็ดูจะเป็นตัวเล็กๆ เพราะว่าชุดนี้ก็อย่างที่แจ้งไปในคลิปที่แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ไม่ได้ซีเรียสว่าปลาจะต้องใหญ่มโหฬารตระการตาเหมือนเหมือนบ่อดีๆ หรือหรือเพื่อนสมาชิกที่มีเวลาล้างเวลาเลี้ยงที่ดีนะฮะ ก็มันอย่างที่แจ้งไปครับ เป็นปลาเหลือเลือก แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่เอาลงมากะละมังแล้วก็เช็คสภาพเช็คสุขภาพ ว่าขนาดตัวใหญ่ยาวอะไรยังไงเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเยอะเพราะว่ากลัวเขาตกใจนะครับ เพราะเพราะพวกนี้ถ้าตกใจแล้วไม่กินอาหารร่างกายก็จะแคระแกร็นกว่าเดิมนะครับ ก็จำเป็นจะต้องปล่อยเขาสบายๆ แค่แค่โดนถ่ายออกจากบ่อมาอยู่ในกะละมังก็ก็สงสารมากแล้ว ก็ก็เครียดมากแล้วนะครับ นะก็ จะสังเกตได้ว่าดู ค่อนข้างที่จะ ชอบ ชอบน้ำใหม่อยู่ ก็ตื่นเต้นพอพอสมควรเพราะ ก็อย่างที่ สมาชิกที่เคยเลี้ยงเลี้ยงกันนะครับ ที่ทราบกันดีที่ผู้ที่เก่งกว่าผมเยอะแยะ ก็จะทราบกันดีว่าเมื่อปลา ไม่ว่าชนิดอะไรก็ตาม เมื่อได้เขาได้น้ำใหม่ก็จะรู้สึกสบายตัว นะครับ ก็เดี๋ยว รอระดับน้ำให้เต็ม คำนวณน้ำอีกหนึ่งรอบแล้วก็เติมเกลือ แต่ว่าทริคของผม ในการใส่เกลือใส่ยา จะไม่ได้ใส่ เต็มปริมาตร ขนาดนั้นไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นเพราะว่า ผมเน้นเลี้ยงน้ำให้สะอาด มากกว่าที่จะใช้ยา ก็ มีช่วงก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ถ่ายน้ำเลยก็นั่นแหละครับกลายเป็นน้ำไม่สะอาด ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำให้มันสะอาดเหมือนเดิมเมื่อน้ำสะอาดแล้ว ไม่ว่าปลา ตลาดนัด ปลาถุงละยี่สิบบาทถุงละห้าสิบบาท หรือแม้กระทั่ง ปลาตัวละห้าบาท ก็สวยได้สำหรับคนเลี้ยงนะครับ ก็ ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีถูกหรือผิด หรือ ดีหรือด้อย มากมายไปกว่าใครนะครับก็ แค่แชร์ประสบการณ์ นะครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแค่เอาปลาลงบ่อแล้วก็ปล่อยให้เขาสนุกสนานกับน้ำใหม่ไปส่วน ตัวกรองตัว ถังกรองก็ยังใช้ถังเดิมอยู่ถังเดียวนะครับยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่ตัววัสดุกรองอะไร ก็เดี๋ยวรอให้ ข้อต่อตัวปั๊มอะไร เรียบร้อยซะก่อนก็จะประกอบแล้วก็ลงทีเดียวแล้วช่วงนี้ก็จะให้เขาเล่นกับน้ำใหม่ไปก่อน ให้เขาคุ้นอ่ากลับมารู้สึก ดีกับบ่อเดิมซะก่อน ค่อยจะเริ่มให้อาหารค่อยจะ ต่อกรอง นะครับ ก็อันดูดู ตันโจโชว่าก็ประมาณนี้ครับตัวโชว่าก็จะประมาณ อ่ายัง หลังยังพ้นน้ำอยู่เพราะน้ำยังไม่ไม่ได้สูงเท่าไหร่ นะครับ น้ำไม่ได้สูงเท่าไหร่ ก็ครั้งแรกที่ผมซื้อมามันจะเป็น ชิโร่นะครับ มันเป็นชิโร่ แต่ว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็กลายเป็น ตันโจโชวาซะงั้น หัวเริ่มแดงสวย เป็นกลม ตอนนี้ก็ แดงเริ่มลาม ก็ช่างมันครับ ไม่ใช่ปลาประกวดอะไร แค่เลี้ยงให้เขามีความสุขก็ แค่นั้นก็พอแล้ว ครับ โอเค เดี๋ยวน้ำเต็มต่อระบบ กรองเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวมา พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามมี ข้อเสนอแนะหรือข้อสอบถามหรือความคิดเห็นอย่างไรก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนกันเป็นความรู้ของคนเลี้ยงปลา ของคนรักปลาเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ